สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า นะคะ ช่องของเราเป็นช่องให้ไพ่เล่าเรื่องในแต่ละเรื่องในแต่ละวันนะคะ มันจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็มาลองรับชมรับฟังดูนะคะ นี่คือดวงแรนดอมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ฟังด้วยดุลวินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะคะ หรือก็มีบางส่วนที่ตรงของท่านท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อาจารย์มีสิ่งนำเสนอนะคะ นี่คือนะคะ กำไรพญานาคปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจเป็นหินไหมทองนะคะ เรียกโภคทรัพย์นะคะ ใครสนใจทักหาอาจารย์ได้นะคะ แล้วก็นี่คือหินพระธาตุนะคะสรรพคุณมีเก้าอย่างนะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ณเมตตามหานิยมนะคะ มีตั้งเก้าอย่างนะคะ ใครสนใจทักหาอาจารย์ได้นะคะอ่ะเรามาให้ไพ่เราเรื่องในหัวข้อนะคะ เขา คนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้เขาเป็นใครนะคะอ่ะเราเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรให้เราทำตัวแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ขอดูไพ่ใบนี้เด็กนี้นะคะ summer นะคะ summer นะคะ ให้บอกให้เราทำตัวเหมือนเราหมดไปได้พักร้อนนะคะ summer นะคะทำตัวให้ตัวสบายๆ เหมือนเรามีความรู้สึกว่านะคะ อยู่ใน summer นะคะ ประมาณนั้นนะคะทำตัว take it easy สบายๆ เหมือนเราอยู่ใน summer summer time นะคะ เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณนะคะ มาเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ใบแรกขอดู energy ของเขาหรือของเราก่อนนะคะ อ่ะขอดู energy ของเขาก่อนแล้วกันนะคะ energy ของเขานะคะเป็นอย่างไร เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณนะเขาเป็นใครนะคะ ขอดูหน่อยนะ energy ของเขานะคะไพ่ใบแรก โอ้โห หกเหรียญคนรักเก่าแฟนเก่านะคะ คนที่รักคุณคนที่ใจบุญคนอยากทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ หรือเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร อยากกลับมาขอโอกาส อยากกลับมาขอความยุติธรรมจากคุณจะให้โอกาสเขาไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะไพ่บ่งบอกถึงความที่อยากจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้งกับคุณ คุณจะให้ไหมนะคะ คือน่าจะเป็นคนเก่าคนรักเก่าแฟนเก่าคนเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เป็นไปได้นะคะ มาขอดูไพ่ใบต่อไปอีกนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขอดูไพ่ใบนี้นะคะ Strength เขาเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทำงานได้หลายแขนงนะคะ เป็นคนที่งานหนักเบาเอาสู้ทุกอย่างนะคะ มีอำนาจมีวาสนามีบารมีทำงานได้สายงานที่เป็นข้าราชการก็ได้นะคะทำงานทุกอย่างที่คุณมีความรู้ได้ทุกแขนงนะคะเพราะว่าสิ่ง The Strength ราศีสิงห์เป็นราศีที่สามารถทำงานได้หลายช่องทางเพราะคุณเก่งคุณมีอำนาจคุณมีว่าคุณมีบารมีนั่นเองต้องบอกว่าอย่างนี้นะเขามีบารมีนะเขามีบารมีเขาเก่งหรือเขาชอบเดินเขาเป็นคนที่มีอำนาจมากนะคะใครๆก็เกรงนะคะหรือคู่ของเขาคนที่เข้ามาอาจจะเกรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่บ่งบอกถึงเขาเป็นคนที่มีอำนาจมากนะคะทำงานเกี่ยวกับสาย การเงินได้นะคะเงินทำงานเกี่ยวกับเงินเงินหรือว่าทำงานเกี่ยวกับแบงก์หรือว่าเป็นนักบัญชีอะไรได้เพราะหกเหรียญนะคะส่วนใบนี้นะคะทำงานได้หลายแขนงนะทำงานเกี่ยวกับทุกแขนงได้อะต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะเพราะเก่งนะเป็นคนเก่งค่ะนะคะขอดูไพ่ใบต่อไปนะไพ่ใบนี้โอ้โห Queen of Cup เป็นคนที่สวยดูดีมีเสน่ห์เลอค่านะคะเป็นผู้ชายที่ดูดีมีเสน่ห์หรือเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะถ้าหากคุณมาเจอคลิปนี้บ่งบอกเลยเขามีลักษณะอ่อนหวานและสตรองในในทุกคนคนเดียวนะคะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านทำงานอยู่กับบ้านได้นะคะคนนี้ได้ทั้งนอกบ้านทั้งในบ้านเก่งค่ะนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีสิงห์นะคะมาขอดูอีกนะคะ ขอดูไพ่ใบต่อไปนะจ๊ะ ไพ่ใบนี้เขายังมีความรักความห่วงหาอาทรยังคิดถึงคุณยังไม่อยากให้คุณไปไหนไม่อยากจะปล่อยคุณออกจากความสัมพันธ์ยังถือไว้ยังยึดติดไว้เป็นคนที่ รักตัวเองมากนะคะแล้วก็รักความสัมพันธ์กับครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นคนช่างเลือกช่างเลือกผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันนะคะมาขอดูอีกนะคะขยายนะคะเขาเป็นคนอย่างไรอีกนะคะโอ้โหแปดไม้เป็นคนที่มีความอาจจะเป็นคนถิ่นแดนไกลนะคะที่คุณคุยอยู่นะทำงานเกี่ยวกับ ชาติได้ทำงานที่อยู่กับสื่อออนไลน์ได้ทำงานที่เกี่ยวกับ การเกษตรได้ทำงานที่เกี่ยวกับ เดินทางต่างประเทศได้นะคนนี้นะชอบเดินทางนะคะชอบเดินทางบ่อยนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลทุกแขนงได้หมดนะขออีกหนึ่งใบค่ะอีกหนึ่งใบจะเป็นอย่างไรเขาคิดอย่างไรกับคุณคนคนนี้โอ้โหเป็น The Fool อยากมาเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสฉันได้ไหมเขาคิดยังไงเป็นคนเป็นผู้ชายเจ้าชู้เป็นผู้ชายหลั่นล้านะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเจ้าชู้หลั่นล้าอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณจะให้โอกาสอีกไหมอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะนะคะเรามาดูกันเนาะขอขยายแค่นี้แล้วกันถามว่ามีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นไหมมีค่ะแต่เป็นคนชอบเจ้าชู้เป็นคนหลั่นล้าเป็นคนที่ชอบอิสระขอดู อ่า energy ของเราจะเป็นอย่างไรเขาคิดกับเราแบบนั้นอยากจะเริ่มต้นขอโอกาสใหม่เจ้าชู้เตาะไปเรื่อยมีผู้หญิงหลายคนเข้ามาในในชีวิตนะคะถ้าเขามีเมียแล้วก็เป็นไปได้เมียเขาคนหนึ่งนะคะ อยู่บ้านเป็นเป็นแม่บ้าน แต่ถ้าเป็นตัวเราอาจเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นคนที่สตรองมีผู้หญิงสองคนในเวลาเดียวกัน หรือว่าอยากได้ทั้งคู่เป็นไปได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ที่ที่ความคิดของคุณนะคะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เป็น energy ของคุณหรือเปล่า เป็นคนเจ้าชู้ต่อให้มีกี่คนก็ไม่หยุดนะคะ ประมาณนั้นนะ ส่วนคนของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะจ๊ะเรามาดูไพ่ใบของเราดูซิ energy ของเราเป็นอย่างไรนะคะ energy ของเรา Hanged Man เราเป็นคนขอคิดตึกตองพิจารณาก่อนจะเอายังไง ขอกลับมาคืนดี เราจะไปต่อหรือไม่เราคิดแบบนั้นไพ่บ่งบอกเราเป็นคนขอคิด ขอคิดตึกตองคิดพิจารณาก่อน เป็นคนที่ขอคิดว่าอดีตที่ผ่านมามันทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมากน้อยเพียงใด พอที่จะให้โอกาสได้ไหม พอที่จะคุ้มกับการที่จะเดินทางไปต่อไหมนะคะ โอเค ขอดูไพ่ใบต่อไปนะคะ โอ้โห เราตัวเราเองตอนนี้ไปขอไปโฟกัสเรื่องการเงินนะคะ เราไม่ได้สนใจเรื่องความรัก เราไม่ได้สนใจอะไรเลย ฝ่ายกรณีนะคะ ไม่สนใจเรื่องความรักเลยสนใจแต่เรื่องการทำมาหากิน เมคเงินให้เงินงอกเงยค่ะนะคะ อย่างเดียวไม่สนใจอะไรใดๆเลย ตอนนี้ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความอึดถึกทน Hanged Man นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความที่คุณเป็นคนที่ขอคิดพิจารณาในสิ่งต่างๆนะคะ อ่ะขอดูไพ่ใบต่อไป โอ้โหสิบเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะ ถ้าได้เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ใครแล้ว แต่ถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ถ้าเป็นคนที่คุณคิดอยู่นะ คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน รักเขามาก แต่ตัวเขาเองอ่ะ อาจจะไปเจ้าชู้หลั่นล้านู่นนี่นั่น แล้วก็ขอโอกาสกลับมาอ่าส่วนคุณจะให้โอกาสไหมอีกเรื่องนึงนะ ถ้าหากคุณเคยมีประเด็นกันนะคะ เป็นครอบครัวกันมาก่อน คุณก็รักเขามากนะคะ พอเขาทิ้งคุณไปด้วยความเจ้าชู้มีผู้หญิงสองคนนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนี้คนที่สตรองนะคะ หรือแล้วเขาไปเอาแล้วก็ไปมีผู้หญิงดึงผู้หญิงคนนี้เข้ามานะคะ แล้วตอนนี้คือคุณก็ไม่สนใจ คุณก็ปล่อยเข้าไป ตอนนี้เขาก็อยากขอโอกาสหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณถามว่าคุณยังรักเขาไหมยังรักอยู่นะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรอีกแล้วนะจ๊ะ มาขออีกหน่อยนะคะ ขอดูอีกหน่อยนะ คุณคิดยังไงอีกนะคะ The World นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคชะตาจะเหวี่ยง คนนี้ก็มาคนวันพฤหัสนะคะ ใครนะคะที่เกิดวันพฤหัสหรือเปล่านะคะ ใครจะเหวี่ยงผู้ชายคนนี้คนคนนี้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังจะเหวี่ยงคนคนนี้เข้ากลับเข้ามาหาคุณได้อีกแน่นอนนะคะ โชคชะตาจะเหวี่ยงคนคนนี้กลับมาหาคุณอีก ส่วนคุณจะให้โอกาสไหม อีกเรื่องหนึ่งคนคนนี้ถ้าเคยเป็นครอบครัวคุณอย่างไรก็ได้ไปต่ออันนี้ขอปิดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนกด YouTube นะจ๊ะนะ ขอดูไพ่อีกสองใบของเรานะคะ อีกสองใบจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบนี้เราปวดหัวเราเครียดกับงานก็พอแรงและยังต้องมาเครียดเรื่องของเขาอีกนะคะ คิดมากวิตกกังวลธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่คิดมากเรื่องค่าใช้จ่ายในชีวิตตัวเองมากมาย แล้วยังต้องมาคิดเรื่องของเขาปวดหัวถ้าไปต่อนะคะ มาเราจะให้โอกาสเขาไหมขอดูหน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหวี่ยงเหวี่ยงเขาเข้ามาหรือโชคชะตาจะเหวี่ยงเขากลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งส่วนเราจะให้โอกาสไหมเราขอคิดดูก่อนเราปวดหัวเห็นไหมไพ่เปิด อ่ะไพ่เปิดเป็นแฮงแมน พอมาคิดมากคิดเยอะวิตกกังวลเครียดค่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบเราจะให้โอกาสเขาไหม ขอดูเซเป็นอย่างไร ถ้าเราให้โอกาสเขา การกลับมาครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะมีคอมมิตเมนต์หรืออาจจะมีอะไรใด ๆ ที่ดีขึ้นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน กลับมาก็นี้เขาอาจจะปรับปรุงตัวหรือดีขึ้นนั่นเองนะคะ คนในใจของคุณอยากจะบอกว่ากลับมางวดนี้เขาจะดีขึ้นกว่าเดิม กลับมางวดนี้เขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่คือดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนคุณจะให้โอกาสไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่บ่งบอกถึงเขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้งถ้าเขาเคยพลั้งเผลอไปมีผู้หญิงคนอื่นนะคะ เขาก็ยังเห็นคุณอยู่เป็นคนอยู่ในใจ ยังรัก ยังรักคุณและก็ยังรักผู้หญิงอีกคนคนก็เป็นไปได้ถ้าเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน หรือรักพี่เสียดายน้องนะคะ ถึงยังไม่ได้แต่งงานที่ยังไม่มี ถึงถ้ามีเราแล้วไปมีผู้หญิงคนอื่น รักพี่เสียดายน้องยังไม่อยากจะปล่อยไงไม่รู้จะเลือกใครนะคะ เป็นคนเจ้าชู้ค่ะ เป็นคนเจ้าชู้นะ คนในใจของคุณเลือกไม่ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่คุณเลยค่ะ ก็จะให้โอกาสเขาไหมแต่กลับมาครั้งนี้ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ คนในใจของคุณอยากจะบอกคุณแบบนั้นนะ เรามาดูนะคะ กลับมางวดนี้สิเป็นจังใด ขอให้ไพ่เด็กอีกเด็กหนึ่งนะคะ อธิบายนิดหนึ่งนะคะ ขอให้ไพ่เด็กนี้อธิบายจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะขอให้ไพ่เด็กนี้อธิบายนิดหนึ่งนะคะ อ่ะขอจะเป็นอย่างไรความรักเราสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรอ่ะจะให้ทำยังไงอ่ะขอดูหน่อยค่ะ soulmate อีกแล้วขึ้น soulmate อีกแล้วจ้าขอบอกขอแสดงความยินดีนะถ้าคุณไปต่อ คนคนนี้เป็น soulmate นะคะ การกลับมาของเขาเขาอาจจะแบบหาใครไม่ได้ที่ดีเหมือนกันกับคุณก็เป็นไปได้นะคะเขาเป็น soulmate ของคุณนั่นเองถ้าขอแสดงความยินดีนะ ถ้าหากคุณให้โอกาสหรือไม่ให้อันนี้แม่หมอหรือผู้อ่านไม่สามารถจะตัดสินใจให้คุณได้นะคะ เพราะเขาเพียงแค่บอกว่าลักษณะเขาเป็นนี้ตัวตนเขาเป็นนี้เขาเป็นคนเจ้าชู้เลือกไม่ได้รักพี่เสียดายน้อง อยู่ที่คุณเลยค่ะ คุณจะรับเขาเข้ามาในชีวิตอีกไหมนะคะ อ่ะตอนนี้คืออะไร Reconnection นะคะก็คือให้เปิดโอกาสกับให้เกิดโอกาสกลับไปคุยกับคนเก่าของคุณนะคะไพ่บ่งบอกถึงคนเก่านะคะไม่ใช่คนใหม่นะแต่ถ้าเป็นคนใหม่เข้ามาก็จะเป็นคนชัดเจนนะคะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแต่ยังไม่เป็นคู่ครองคู่ชีวิตแต่คุณปรารถนาอยากได้คู่ชีวิตที่ดีแต่ตอนนี้ต้องเลือกให้ดีหน่อยนะคนเจ้าชู้ก็คือเจ้าชู้อยู่วันยังค่ำนะคะมาขอดูอีกหน่อยนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบจะเป็นอย่างไรไพ่ใบนี้โอ้โห Regret นะคะ It's time to design net from the world ก็คือสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดีไซน์ให้เราสองคนเนี่ยกลับมาเป็นคู่กันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีไซน์ให้เราสองคนกลับมาเป็นคู่กันไม่ว่าเขาจะระหกระเหินหรือทำตัวไม่ดีหรืออย่างไรใดๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเขานี่แหละเป็นคู่คุณส่วนคุณจะให้โอกาสเขาไหมอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณจะตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะแม่หมออ่านตามไพ่นะคะคนในใจของคุณเพียงแค่ขอโอกาส เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งคุณจะให้โอกาสเขาไหมอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะทุกคนนะคะใครมาเจอคลิปนี้ถ้าหากว่าตรงก็กดน้อมรับแชร์ให้นะคะเพื่อเป็น energy อ่าดีๆให้กับตัวเองหรือใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับแม่หมอแล้วกันนะคะก่อนจบนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังใจปรารถนาค่ะโชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย